PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทุกเย็นวันอาทิตย์หลังเคารพธงชาตินะครับ ที่ช่อง PSI สาระดี หมายเลข ศูนย์ และ เก้าสิบเก้า แห่งนี้นะครับ เรามีนัดกันกับรายการ Fiesta Diary หลงเทศกาลโลกนะครับผม และก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปพูดคุยติดต่อกันได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับ พิมพ์เข้าไปว่าหลงเทศกาลโลกนะครับ แล้วกดไลค์เลยนะครับ สัปดาห์นี้ครับ เราจะไปหลงกันไกลหน่อยครับ ถึงประเทศอิตาลีเลยทีเดียวนะครับ กับเทศกาลที่ทั้งมันทั้งเจ็บนะครับผมเขาเรียกกันว่าเทศกาลสงครามส้มครับ เทศกาลนี้เนี่ยคนเป็นหมื่นคนนะครับ คิดภาพกับส้มเนี่ยหลายตันเลยนะครับ เอาส้มมาปาใส่กันแบบไม่มีการยั้งมือนะครับ สุดๆไปเลยนะครับผมและมีคนไทยเนี่ยไปร่วมอยู่ในสงครามนั้นด้วยนะครับ ผมเองครับ เทศกาลนี้เขาเอาส้มมาปากันทำไม จะยิ่งใหญ่จะสนุกสนานแค่ไหน และคนไทยหนึ่งเดียวในเทศกาลนี้เนี่ยจะรอดชีวิตกลับมาหรือเปล่า ไปหลงพร้อมๆกันเลยครับ